ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเมเจอร์นะครับห้าแยกปากเกร็ด นะครับที่เพิ่งออกมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับได้กาแฟมาแก้ว นะ รู้สึก เหนื่อยเหนื่อย นะครับก็ว่าจะมาเดิน ที่หน้าเมเจอร์ซึ่งพี่ไม่ได้มานานมากละ ในช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้มาเลย นะครับเป็นขายของขาย อะไรตาอะไรนะ
น้ำหอมร้อยเดียวค่ะดูก่อนได้นะคะ
ร้อยเดียว ขายเสื้อผ้าแต่ว่าส่วนใหญ่ ที่สนใจคือของกินครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูของกินกัน นะฮะ คนก็คึกคักนะถึงแม้จะเป็นช่วงของโควิด โรคโควิดระบาดแต่ว่าเขาก็ใส่หน้ากากกันมีของกิน นี่เป็นโอ้นั่นนะ น่าสนใจขอดูไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ปูอัดโอ้หลายหลายอย่างหลายอย่าง คนก็ค่อนข้างจะแน่น
หกชิ้นห้าสิบครับชิ้นละสิบบาท
ดูของกินกัน เสื้อผ้าก็มีนะ ครับก็คนคึกคักนะ ปิ้งย่าง ไก่ทอดลูกชิ้นปิ้งโอ้ยไส้กรอกก็มี
เลือกได้รวมได้เลยค่ะ
ว้าว กับแพ็คร้อย นะครับ ถึงจะโควิดแต่ว่าเราก็คึกคักอยู่นะ ตลาดหน้าเมเจอร์นะ เมเจอร์ฮอลลีวูดห้าแยกปากเกร็ด ครับ ของกิน หมูทอด
แวะก่อนได้นะคะ
ปลาร้าโอ้ร้านเนี้ย
มีแกงขี้เหล็กโบราณ
ครับผม เป็น กิน นะครับ น่ากินเนาะเออ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่
วันนั้นซื้อไปแฟนผมเลือกกินแต่เปรี้ยว
ถ้าคุณอยากสายแดกมาตรงเนี้ย ไม่ผิดหวัง <laughs> นะ สายช็อปก็เช่นกันนะเสื้อผ้า นะครับ ครับก็มีหนังด้วยนะดูหนังได้ด้วยนะ เมเจอร์ฮอลลีวูด หนังช่วงนี้มัน หนังที่นี่เริ่มเก้าสิบเก้าบาทเมเจอร์ฮอลลีวูดห้าแยกปากเกร็ด
จะได้ยินแค่เรา
แต่วันนี้เราไม่ดูหนังเราจะมาดูของกิน นะเครื่องดื่ม ดูสภาพคน นะครับ โควิดเหรอไม่มีผลกับพวกเรา สายกิน โอ้ยนั่นน่ากินมาก ปูไข่ดองใช่ไหม มีกั้งด้วย กุ้ง นั่นเป็นน้ำ ผมไม่ได้จอดเลยนะดูบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ โอ้คนนั่นว้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขนมนะฮะ กิน ขนมถังแตกใช่ไหม ครับผม น่ากินนะเด็กๆพี่ชอบมากเลยขนมถังแตก ครับน้ำอืออะไรนี่ เต้าหู้ทอด ครับ อืมทองลองจอกๆเลย โอ้ร้านนี้ก็แซ่บนะปูม้า แวมนู่นสุดนู่นเลย เป็น เนื้อตับ โอ้ ไงล่ะเห็นแล้วหิวไหมล่ะ เออ อุ้ย แหมสายกินนะครับเหลือหยาบๆเรียกสายแดกเนี่ยเพลินแน่นอน นะครับนี่โอ้เป็นไง นี่หมู ครับโควิดแล้วไม่มีผลกับพวกเราสายแดก นี่เป็นร้านขายยำนะยำสารพัดยำ ครับ หมุน เออโอเค อืมนี่ใส่แมลงนะฮะ แมลงทอดก็มี ไก่ย่างไอ้ไก่ทอด โอเคโล่งหน่อยดูทางนู้นกัน โอ้โหปลาทอด มวยหลัก ครับ กุ้งทอดน่ากินอ่ะกุ้งเป็นแพ ข้าวนะฮะ ข้าวสารพัดข้าว ครับขนม ด้านนู้น โอเคนะครับ มีที่นั่งทานให้ด้วยนะ ก็เว้นระยะห่างหน่อยละกันนะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้พี่กินราดหน้าไปแล้วอร่อยอยู่ นะครับ ก็คงจบตรงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ นะห้าแยกปากเกร็ดครับมาได้